สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถนะฮะ วันนี้นะครับเรามีภารกิจนะเดินทางไปส่งเจ้าอ่ารถเก๋งฮะ เชฟโรเลต Aveo นะ วันนี้เรานัดลูกค้าจากนครปฐมนะครับ เรานัดกันที่อ่า บขสสระบุรีนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไกลยาวนะครับ ไปไปส่งลูกค้าที่นั่นนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวตามไปกันครับ ไป ครับผมก่อนไปต่อแล้วก็แวะเติมน้ำมันก่อนนะฮะก็เหมือนเดิมครับผมเติมที่ปั๊มเขียวนะฮะ พี ที นะครับผม เติมเท่าไหร่ก็มีทอนนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเติมน้ำมันเสร็จก็เดินทางต่อครับ ครับผมก็จอดนะจอดเติมแก๊สหน่อยนะครับภูขาวนะภูขาวเติมแก๊สหน่อยนะอันนี้เพื่อนร่วมทางนะ <laughs> เด็กชายต้นกล้ามาด้วยนะ โอเคนะทริปนี้ เดี๋ยวไปเออเดี๋ยวไปส่งรถด้วย ก็เดี๋ยวนี่ครับหลานโอจอดอยู่ไกลๆนะ เดี๋ยวส่ง Aveo ให้ถึงมือลูกค้านะครับแล้วเราก็จะ ขับภูขาวนะต่อไปที่ลพบุรีนะครับ โอเคนะครับผม สวัสดีครับ เดินทางต่อครับ สวัสดีครับก็มาถึงเรียบร้อยนะฮะที่อ่าสระบุรีนะครับ ก็ส่งมอบลูกค้าทำสัญญา เรียบร้อยนะครับแต่ว่าลูกค้าไม่ประสงค์ออกนามนะฮะ ก็งั้นก็ขอบคุณ ลูกค้ามากๆนะครับลูกค้าจากนครปฐมมากๆนะฮะที่อุดหนุนรถของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับว่าเราจะไปส่งรถที่ไหนสวัสดีครับผม